ขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมากๆอ่าเมติกเมติกก็อ่าเมติกก็น้องลูกหมูน้องลูกหมูขอบคุณเมติกมากๆเด้อขอบคุณเมติกขอบคุณป้าจุ๊บ ก็ฝากบ้านประจุบเด้อให้กำลังใจกันได้บ้านประจุบเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณอ่าขอบคุณปั่นประจุบขอบคุณอ่าทุกเลิฟทุกไร่ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจบ้านผมก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนก็แวะมาทักมาทายกำลังใจกันได้ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่แวะมานะเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณทุกทุกกำลังใจ เดี๋ยวให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
ชีวิตสดใสเจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี ที่ถวายพ่อ
อย่าลืมเด้อฝากกำลังใจกันได้บ้านคุณติ๋มเก้าเก้าเนาะให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะมาทักมาทายกำลังใจกันได้
ก้มกราบ ขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัสสิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง ความทุกข์ใดๆกัดกร่อนดวงใจขอให้เสื่อมคลาย เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มันลายกลายเป็นเรื่องดี ให้ชีวิตสดใสเจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี ที่ถวายพ่อ
ขอบคุณแม่แมวขอบคุณน้องขอบคุณแม่แมวมากๆเด้อขอบคุณแม่แมวขอบคุณแม่แมวพาปลูกพาทำขอบคุณทุกเรื่องทุกรายขอบคุณทุกๆกำลังใจมาทักมาทายกำลังใจกันได้ขอบคุณแม่แมวครับผมแล้วฟังเพลงต่อนะพี่น้องเนาะ ฝากให้กำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคน
ก้มลงกราบกรานลูกมาบนบานหน้าบ้านของพ่อ ด้วยใจที่ไม่เคยท้อ ขอพรพ่อให้ช่วยบันดล ให้ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายเรื่องเศร้าข้างในใจตน วอนพ่อช่วยเสกบันดลให้ลูกทุกคนได้ก้าวสู่ฝัน ความชอกช้ำใจความทุกข์ในใจเมื่อหลายปีผ่าน ให้เป็นตำนานให้ผ่านพ้นไปกับสายน้ำปิง ให้ก้าวพ้นผ่านอย่าได้กลับมาให้ลูกประวิง ขอพรพ่อสมดังมาดมิ่งให้สุขสมจริงสมปรารถนา ก้มกราบขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัสสิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง ความทุกข์